สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ รอบรั้วเกษตรนนท์
รอบรั้วเกษตรนนท์ รายการที่จะทำให้ทุกท่านรอบรู้ข่าวสาร
ทันต่อสถานการณ์งานส่งเสริม
วันนี้เราอยู่กันในบรรยากาศของสวนนะคะ ต้นไม้เต็มไปหมดเลยค่ะน้องขวัญ
ค่ะ วันนี้นะคะเราจะเห็นไม้ประดับหลายอย่างเลยค่ะ แต่ว่าสิ่งที่เราจะพาไปเจอนะคะ ไม่ใช่ต้นไม้พวกนี้ค่ะ ก็จะเป็นบอนไซค่ะ ซึ่งบอนไซเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นศิลปะอย่างหนึ่งนะคะ ที่หลาย ๆ คนที่รักศิลปะค่ะ ก็จะชอบในเรื่องของบอนไซนะคะ ซึ่งจุดเด่นของมันนะคะเป็นยังไงคะ
ค่ะ ค่ะเขาว่ากันว่าเสน่ห์ของบอนไซเนี่ยคะอยู่ที่การจำแนกรูปทรงของต้นไม้ค่ะ ก็คือผู้ที่ชื่นชอบเนี่ยก็จะมีการจัดเรียงต้นไม้ให้มีรูปทรงที่สวยงามนะคะ แล้วก็ราคาก็เลยจะแตกต่างกันค่ะ วันนี้เราก็เลยมีสาระดีๆ จากทางประธานชมรมบอนไซอำเภอบางบัวทองนะคะ พันโทไพรีจงเจิมนะคะ จะมาให้ความรู้ในการขยายพันธุ์ แล้วก็นำเที่ยวชมบอนไซของอำเภอบางบัวทองค่ะ ไปติดตามชมกันเลยไหมคะน้องขวัญ
ค่ะ ไปกันค่ะ ไปบางบัวทองกันค่ะ
อันนี้ใส่ช้อนทองเพาะเม็ด
ช้อนทองเพาะเม็ดนะคะ
อ่าใส่ช้อนช้อนทองเพาะเม็ด อ่า ในในการที่เพาะเนี่ยมันจะได้ ได้ที่เราได้มาก็คือโขดหัวหรือเง่าแล้วก็ใบที่เปลี่ยนแปลงจากใบเดิมคือกลายพันธุ์นะฮะ ใบเดิมเขาจะติดลูกง่ายอย่างเงี้ย
แบบนี้
อ่าแต่นี่อาจจะยังยังอายุยังน้อยยังไม่ติดลูก นะ เป็นไม้มงคลที่ไม่มีดอกแต่ให้ลูกเลย
อ๋อ ก็คือให้เม็ดเลย ไม่ได้ติดดอก
ใช่
โอ้
ใช่ เพราะนั้น
เยี่ยมมากเลย
ไม่ต้องกลัวว่าจะสูญพันธุ์
ค่ะ
อ่า นะ
ก็ขยายพันธุ์ต่อได้ ทำยังไงให้โขดมันใหญ่แบบนี้คะ
อ่าเราต้องใช้เม็ดเพาะการเพาะเมล็ดเดี๋ยวจะแนะนำวิธีการเพาะ นะครับเห็นเม็ดแก่ที่ร่วงจากลำต้นไหมครับ
ค่ะ
อ่าแล้วลองหยิกหยิกดูหยิกดูแบะออกมาเลย สองมือ
อย่างนี้
นี่ครับส่วนที่จะเกิดเป็นต้นคือเม็ด เล็กๆละเอียดอยู่ในเม็ดใหญ่นั่น
อืม
อ่ะ
ก็เอาอันนี้อะค่ะไปเพาะ
อ่าไปแช่
ไปแช่
เร่งรากก่อนหนึ่งคืน
อ๋อ
เราเช้ามาเราก็เตรียมขี้เถ้าก่อน
วัสดุปลูกปกติอะค่ะ
อ่า เดี๋ยวจะพาไปดู
อ๋อโอเค
นะอันนี้คือการขยายพันธุ์ นะ
แล้วต้นเล็กๆแบบเนี้ยค่ะ อันเนี้ยราคาประมาณเท่าไหร่คะ
อ่า ต้นนี้ต้องมีหนึ่งพันบาท
อันเนี้ยหนึ่งพันบาทใช้เวลากี่ปีคะถึงจะได้ขนาดนี้
อ่าปีเศษ
นี่ปีกว่าเลยนะคะโอ้โห
ๆนะต้องปีขึ้นนะ
ค่ะ
ถ้า ถ้าหากว่าใบเขากลายแล้วไม่สวยหรือว่าใหญ่เกินเหตุอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะ
นี่คือใบไม่สวย
อันนี้นี่สวยนี่เสียบแล้ว
อ่ะอันนี้สวยแล้วโอเค
อืม เป็นใบแท้แล้วแต่ถ้าไม่สวยเลยก็คืออย่างนี้
อ๋อ
เดี๋ยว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 ขอดูใบที่ยังไม่ได้เสียบ เห็นไหมมันจะมี
แบบนี้
ไม่เหมือนกันเลยไม่ยาวรีเห็นไหม
อ๋อใบยาวเฉยๆแต่ไม่เป็นไม่รีไม่สวยงาม
อ่า อ่าเนี่ยเห็นไหม
อ๋อ
มีเล็กมีใหญ่เดี๋ยวไปดูของไอ้ที่ยังไม่ได้แต่งอยู่ทางโน้น นะอันนี้เขาเรียกว่าไม้กลายพันธุ์
อ๋อ
อย่างงี้ถ้าเขากลายพันธุ์แล้วสวย เราก็อนุรักษ์ไว้
ค่ะ ค่ะ
นะ แต่ถ้าอยากได้ขยายพันธุ์เราก็ตัดไปเสียบต้นที่ใบไม่สวย
อืม
นะการเสียบกิ่งต่อยอดหลายคนอาจจะทราบบ้างแล้วว่า วิธีการสร้างทำอย่างไรนะครับ อันนี้ก็เป็นไม้ที่ บางทีก็เสียบไม่ได้ครบทุกกิ่งนะ
ค่ะ
อ่าเราจะมาทำเพิ่มเติมทีหลังก็ได้
ค่อยๆทำไป
ใช่ เขาเรียกไทรเกาหลีอ่ะ นะไทรเกาหลีเนี่ยกิ่งมันยื่นออกมาแล้วก็เอาอันนี้ไปเสียบ พอเสียบติดปั๊บแล้วก็ตัดมาเลย
โอ
รากเขาจะร้อบ นะเห็นไหมฮะ
แล้วแล้วนี่คือดิน
อ่าดินที่เรา
เปลี่ยนใหม่
นะฮะ
อันนี้คือเพิ่งเปลี่ยน
ใช่เพิ่งกินเนี่ยน้ำยังไม่แห้งเลย
อืม
เพิ่งแช่น้ำแล้วขึ้นมา
แล้วข้างบนนี่มันคืออะไรอะคะ
อันนี้คือเขาเรียกว่าพืชคลุมดิน
พืชคลุมดิน
นะเขาเรียก liverwort
Riverwort
มันเป็นตระกูลพืชคลุมดินนะครับ
อืมค่ะ
ถ้าเปียกชื้นแล้วเขาจะมีเขียวสดแต่ไม่ยาว เรียบไปกับดินเลย
อ๋อ
แต่มอสน่ะ
อ่าค่ะ
ถ้าชื้นมากผลเขาจะฟู
อ๋อ
ใช่ไหมแต่ต้องเป็นมอสดินนะไม่งั้นไม่ทนแดด
ค่ะ อ๋อ
อันนี้ก็อยู่ได้
Riverwort อืม